บอย ปกรณ์โผล่คอมเมนต์กลางไอจีเบลล่าราณี หลังเห็นแคปชั่นล่าสุด เรียกได้ว่ายกทัพพระเอกนางเอกมากันเพียบในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ช่อง สาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ ที่ต้องบอกเลยว่า งานนี้จัดเต็มขบวนพาเหรดที่รวมตัวเหล่าพระนางตัวท็อป และนักแสดงหน้าใหม่กันเพียบ พร้อมกับบรรดาแฟนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันแบบล้นหลาม และอีกโมเมนต์ที่หลายคนรอคอย ก็คือวินาทีเบลล่าราณีเผชิญหน้าแก๊งนางเอกมอ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นภาพที่ดีเมื่อทางด้านมินชาลิดา ได้เดินเข้าไปพูดคุยกับเบลล่าราณี ซึ่งทั้งคู่ก็ยิ้มแย้มทักทายกันปกติ และมีทางด้านมากกี้ราศีและมิวนิษฐาเดินตามมาข้างหลัง ล่าสุดเบลล่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่อง สาม โดยทางเบลล่าราณีได้เต้นเพลงคาเฟอีนของหญิงลี และงานนี้ทางด้านเบลล่าก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมแก๊งนางเอกช่อง สาม และได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Sugar Sugar รูนหัวใจเธอ ฉันขอได้ไหม งานนี้ทางด้านกองทัพพีคได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิปรบมือ และบอย ปกรณ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแคปชั่นขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ